แฟนคลับลุ้นคืนดี แดนนี่ทำตามสัญญาที่ให้มิ้วกี้ แม้จะหย่ากันไปแล้วแต่ก็ทำหน้าที่พ่อแม่และยังคุยกันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันได้ ระหว่างแดนนี่ ดานิเอล เบรสซิ่ง และมิ้วกี้ปรายา ซึ่งล่าสุดหนุ่มแดนนี่ทำรายการไปบุกร้านบางโตสาขาใหม่ล่าสุด มีบางช่วงบางตอนแดนนี่บอกว่า ผมเคยไปดักรอพี่เพราะว่าผมจะได้ขอร้องว่าให้ช่วยมาเซอร์ไพรส์ในงานแต่งของผมได้ไหม ตอนนู้นนะ ตอนนี้ไม่มีแล้วงานแต่ง ตนถึงขั้นบุกไปที่บริษัท และไปหน้าบ้านเพราะพยายามอยากทำเซอร์ไพรส์แต่ไม่มีการติดต่อมา และมาเจอกันวันนี้ ต่อมาแดนนี่ได้ call หาอดีตภรรยามิ้วกี้ปรายา งานนี้ทำสาวมิ้วกี้น้ำตาแตกบอกว่าดีใจมาก พี่แดนถามหนูว่าทำไมถึงมีเพลง Silly Fools เยอะมาก เพราะศิลปินคนเดียวที่หนูชอบคือพี่โต ดีใจมากๆที่สุดในชีวิตหนูเลย บอกเลยค่ะว่าซึ้งจนหนุ่มแดนนี่ก็ร้องไห้ตามอดีตภรรยากันเลยทีเดียว